น้องๆรู้ไหมครับว่าทำไมแสงแดดจึงทำให้สีผิวของเราเนี่ยคล้ำลงได้ เรื่องน่ารู้วันนี้ไปฟังคำตอบกันเลยครับ แสงแดดมีรังสีหลายชนิด ส่วนหนึ่งก็คือรังสีอัลตราไวโอเลตหรือเรียกสั้นๆว่ารังสี UV แบ่งตามความยาวคลื่นรังสีเป็นรังสี UVA UVB และ UVC UVC มีอันตรายมากที่สุด แต่ชั้นบรรยากาศจะกรองไว้ได้เกือบทั้งหมด จึงมีเพียง UVB และ UVA ที่ส่องมายังโลก รังสี UVB จะกระจายอยู่ที่ผิวชั้นบนทำให้เกิดอาการไหม้แดง สร้างเมลานินเพิ่มขึ้น ส่วน UVA จะแทรกซึมลงในชั้นผิวหนังทำให้ผิวคล้ำลง รวมทั้งเกิดริ้วรอยเหี่ยวย่นและก็ฝ้าครับ สรุปว่า UVB และ UVA นะครับอาจทำให้เกิดมะเร็งผิวหนังได้ ดังนั้นเราควรที่จะหลีกเลี่ยงแสงแดดจัด หรือว่าทายากันแดดเมื่อที่จะต้องออกไปกลางแจ้งครับ